สิเป็นง่ายอยู่ดอกอันนี้ น้องพิงนะอยู่สิเดี๋ยวบ่เป็นบ่เฮ็ดเมื่อเฮือนผู้
แม่
ทางบ่ อยากกินบ่ อยากกิน สบายแก้ไป สบายแก้ไปแก้ไปกับเพื่อนผู้อ่านเด้อ
ชอบไหน
มันชมมันชมน่ะดีได้อลูกมันชมน่ะให้น้องกินเด้อ อ่ะเนาะพอดีมาแต่ฮับน้องพิงพอดีทั้งบ่เตียงกับบ่เซียวกำลังสิออกไปพอดี อ๋อถูกแวนรถค่ายบ่นั่นกะ คือเบิ่งสภาพรถคือ สุดยอดเลยแต่ละคน เฮากลับมาเพิ่นออกไป ถ้าเฮานี่ค่ำนี่ <laughs> จับนี่อีกแล้วแหละ มาเลิกบ่ สายเลิกเฮาสายแต่เว้นบ่ โดยอ่ะเนาะ กราบสบายดีสวัสดีเฮ้ยพี่น้องเอ้ยทางโมเตียงกำลังออกไปเวียกได้ แล้วก็ทางอาจารย์เฮาเนาะอาจารย์ลาวก็มาหมู่บุญ ไปกับประธานป้อง กำลังสิไปคือกัน เฮ้ย อาสิเมื่อเด้อน้องพิง อยากดิดน้ำเอ้ยบิวก่อนสบายดีก็ลูกละสบายดีป้าลุงก่อนเลย สบายดีป้าลุง พบพ่อกับน้องพิงยังก็ ฮะ น้องพิงยังลูก น้องพิงตาตีบ น้องพิงตาตีบ <laughs> น้องพิงตาตีบเพิ่นว่า โอ้ทางพี่แก ส่วนเอ้ยนู่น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 ลูกละ สบายดี
แล้วทีมว่าไว้สองอันนะ
ฮะ
ทีมว่าไว้
ลงหันสองลงนทางเลยหาเลย <laughs> สบายดีลูกละสบายดีป้าลุงเนี่ย บิวเอ้ย โอ้ ลูกสาวใครวะ ลูกสาวใครวะ บ่ให้ลูกหล่ะบ่ให้บ่รู้จักกันลูก สบายดีก่อนสบายดีก่อน เช็ดบาดนี้เอ้ยอย่าอย่าอย่า อ่ะน้องมากินนี่ ผู้หนึ่งดึกผู้หนึ่งเอาเคาะหัว นี่หมุนยังไงดีนะ ฮันเดฮัลโหล ฮัลโหลเพิ่นนะ โอ้ทางนั้นก็โซเดกันอยู่ทางนั้นก็ทางก็ดีกันพี่ สบายดี มีลูกเลยนะ <laughs> นักเรียนเลี้ยงลูกเลย <laughs> นักเรียนเลี้ยงลูกนี่ จินนี่2 เดือนกับ1 มื้อเนาะ2 เดือนกับ1 มื้อพอดี
เอาละมีหมดน่ะเขียนอะไรมามามาให้สบายมา มันแตกแล้วมา
เอ้ยเนี่ยขอนะสบาย
อันนี้ดิเอา เตียงเตียงแล้วเตียงแล้ว แจ้งมาแจ้งมาเลยนะ
ว่าลูกหลานของหน้าเตียงนะ โอ้ไปเลย นี่หมดยังนะเอาไม่สบาย อ่ะอยู่อยู่นู่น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  อุ้ยใจสิขาด บิวเจ้าชื่อใช่ดินะ
มีไหม
เท่าไรดุนี่บอ ในหนาโรงเรียน เห็นชื่อบ้านนี่
ตาพีน่ะ
มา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 อ่านกอไก่นี่นะ
ฮะ
เออผมไพ่งามเต็มเด้อ
เนี่ย
อะไรเนี่ย
ผมแม่ได้ว่าอยู่ผมให้กระดูกกระเดี่ยแท้
โอ้แม่ใบชื่อมาหาเงินเฮียนได้นี่เนาะ
ให้สบายแก้ไปให้สบายแก้ดู
เรียนกันเนาะ
สบาย
9 9บวก9ลบ6 9ลบ6เนาะ
เหลือเท่าไหร่
เกาโล
อันนี้ก็เลข 5 เลข 8 นี่ก็ได้
มาพี่แม่บอกแต้มสีมันนะลูกมาพี่มาพี่
บิวมาพี่บิวดูนะ คืออยู่ได้สาวคู่จับมันเขียนอยู่มันเห็นอยู่จะเห็นปะ มันจับมือ
ชื่อมาหาเงินเฮียนเนาะนี่เนาะ
นี่ก็หา
แม่นบ่เบล
ไอเฮียยังเงินลบบวกลบคูณหารยังบ่ไล่ที
อันนี้นั่น อันนี้นั่น2บวก4
อันนี้นั่นอันนี้นั่น <laughs> 2บวก4เป็นเท่าไหร่เฮ้ย
2บวก4เป็น10
เออ FC เชื่อว่าจะมาปุ๊บเลย
มาหยอกกันชื่อเนาะก็ฮู้อยู่ดอก เพิ่นฮู้อยู่
รู้อยู่
โอ้นี่ก็หกควายเนาะ
หกคุย หกคุย นี่เราบอกคนนั้นเนาะ
หกควาย
เออกันอันนี้กัน
นี่หกสร้างนี่ค่ะ
สร้างบ่ สร้างเสาเงิน
ลิงอันนี้
บ้านเสาเงินดี
วาดเสาเงินเลย นักเรียนมึงเนี่ยนักเรียนนะ นอนมีประแดอยู่โห
เอ้ามันเหียได้ของไฟสายของพี่ว่าของ
ไผก็แบกจ้างไปเฮียนว่าอยู่
หืม
ไปไผก็แบกจ้างไปเฮียนใช่บ่
จ้างก็เสียเงินนั่นละนี่นะ จ้างวันนี้นะเอ้ยเพื่อนโคลานงักงักนั่นกับมึงเลย
อ่านมาแบบนี้นะนี่เพื่อน
มัก
เฮียนนะขันจ้างไปเฮียนนั่น
แต่ข่อยยังอยากเรียนเดี๋ยวนี้
ไปเฮียนภาษาอังกฤษนี่จ้างข่อยได้ไหมว่าอยู่
ไม่ จ้างข่อยไม่ข่อยอยากเรียนภาษาอังกฤษเพิ่นนะ
จ้างข่อยได้ไหม
เพียงน้องนำภาษาอังกฤษแน่
ข่อยไปยากเราบ่ได้ไปส่งอีกนั่น
เพียง นำภาษาอังกฤษดู
ให้กินข่อยก็เฮ็ดกินเองอีก
บ่ได้ยากอีกติ
บ่ได้ยาก
ไปถามแม่อ้วนก็ได้สิจ้างอยู่ว่าจ้างเจ้าเฮียนนะ
บ่ได้อาบน้ำอาบ
พอลูกเราบ่อยากไปโรงเรียนสองมื้อเลย วันนี้ก็จมว่าจมว่าอยู่ค่ะแม่อ้วนนะ แม่อ้วน
เออให้แม่อ้วนน่ะมาจ้างข่อย
เออลูกเราบ่อยากไปแล้วมาจ้างเจ้าแทน
จ้างข่อยบ่ต้องซักคงซักเครื่องให้จ้าง
เออขอชักเองดิ
จ้างอาบน้ำอาบน้ำบ่ต้องอาบสิดอก
เออ
เอ้ยอันเฮ็ดเองได้สิดอกจ้างอย่างเดียว
อืม
คะแนนมี
บัดผู้อยากเฮียนบัดบ่ได้เฮียนบ่อยู่บัดผู้บ่อยากเฮียนนี่คือสิได้แต่ละมื้อนี่ เงาะไป เงาะพิง พี่งั้นสาคูบอกอย่างในลูกหลานมานี่นะ หึ สาคูบอกอย่าง ไห้ เออ มาแวะดินน้ำจินนี่ โอ้ นอน นอนเลยทางผู้ เย็นเอาดิเอ้ย มันมีดูยังหูว่าจับเด็กน้อยแบบใด โอ้ไปได้ทางนี้กะ เล่นละโอ้โห ไปหาไอ้เนยแล้ว ดีสิเมื่อเลยเอาน้องจินนี่มานอนแล้วไม่อ้วนไม่ได้มาเลยปะ
ไม่อ้วนสองมือเลย
นั่นกำลังเครียดจ้ะ
ไม่อ้วนบ่ได้มานะซุมื้อนี้
ยันเป็นมาอยู่เพื่อนบุญเพิ่นปะจ้ะ มาดีสิเมื่อแล้วบ่ สบายดี ดีเฮ็ดหม้ออะไร ฮะม.6แล้วบ่ ปีหน้าม.7
ข่อยจบแล้วข่อย
จบหรือบ่เจ้านะจบยัง
จบอยู่เรียนต่ออยู่นี่
<laughs> จบเรียนต่อ จบ
จ้างอันข่อยเรียน
มีอยู่บ่คนอยากจ้างคนเฒ่าเฮียนนี่เนาะ <laughs> พอพิง พิงให้เสาเงินไปเฮียนแทนเจ้าบ่ลูก เฮ้อว่ะ เฮ้อว่ะ
นั่งน้ำ
พิงว่าเฮ้อว่ะ เบิ่งนักเรียนเขียนอย่างได้เบิ่งก่อน
ลูกชิ้นบ่ ลูกชิ้น
ลูกชิ้นบ่เบิ่งดูค่ะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นอะไรที่ว่าอันมันมีใส่ ครีม
ป้าจะซื้อมาชอบเท่าไร
พิงคาคอลงคอ
ลงลูกละลง
เบิดหั่นนะ
เอาลงลูกออกลูกละออกลูก
เอาไป
เอามาออกมายิง
เอาอะไรเอาใส่นี่นี่พิง นี่เอาลงใส่นี่ เอาหน่อยมันสีเต็มบ่
กลัว
ปังปัง
ปากนิดหน่อยคือลมวะ
ขึ้นเด้ เล็กหน่อย
โอ้
มันสีเต็มใช่ปะ
ใส่ปากใหญ่แท้
พุ่งเหมือนใส่ค่ะ
โอ
อย่าให้มันเลิกนะลูกอ้ย่าให้มันเลิกพี่อย่าให้มันเลิกพี่ลูก
บาดยังมันนี่เฮ้ย
มาเบิ่งในป้า ชมใจอยากได้อีกดีอันนี้ ต้องเอามอนมาหมิกให้ดูมันดู
ปูไปเวียบไปที่นอนผูปูที่นอนผูปะดุ
เก็บแอลได้เผื่อชีแล้วนี่
ป้าต้องเคยเห็นยัง
หนูก็น้อง
มันจะขามได้ไปจากดูที่พูดว่าบ้านเด็กเด็กก่อน โอเคโอเคฟังนี่มีอย่าง
โอ้
นี่เบิ่งนี่เด้อ นี่เบิ่งนี่ฟังนี่มีอย่าง
เก่งแท้นี่นักเรียนเนี่ยไปเรียน3
อ๋อคักแค่นี้
อาทิตย์ แมว
แม่นบ่แมวนะ
มันซ้ำเก่าบ่มันบ่ได้ซ้ำเก่าบ่ 5,000บ่ได้บ่
93บ่เจ้า
ไปเอาไม้ไปลูกไปมันหวานนะลูกเด้อเอาไปไว้นี่เอาไว้นี่ไปลูกไป
บ่หนีบ่
โดยเอาไม้ลูกเด้อ
ยังอีกสามเส้นบัดนี้แต่กับหัวมันบัดนี้
ฉุก3,000นะ
ต้องสีหัวมันสีเข้มนะบิวสีฟ้าเข้ม นี่ว่าสีฟ้าเข้มนะ โมแม่นต้องเข้ม
มันยังนี่นะเพิ่นเอิ้นยังนี่นะ
ปลาหมึกบ่บิว
ปลาหมึกบ่
ตะกี้ดีนะจ๊ะ
ขายเก่าๆเจอ
<laughs> นั่นล่ะ
นั่นเจ้านะ
พิงมาด้วยพิงของเจ้านะลูก
ก็ช่วงนี้อะไรภาษา
สิเป็นง่ายอยู่ดอกอันนี้ น้องพิงนะอยู่ที่เดี๋ยวบ่เป็นบ่เฮ็ดเมื่อเฮือนผู้
แม่
โดยโอเค
แทงลูกฮะ อยากกินบ่
กิน
อยากกิน สบายแก้ไป สบายแก้ไปแก้ไปกับเอื้อยผู้นานเด้อ
เอาชอบไหน
มันชมมันชมน่ะดีได้อลูกมันชมน่ะให้น้องกินด้วย
มีไพ่เขียนเลย
โดนว่าบ่ถิ่มน้ำอยู่ตั้งแต่อันเก่า
ไพ่นะ
เองว่ะ
ไพ่มึงนะอ๋อเก่งแท้นี่กอไก่เขียนตัวกอเองอะนะลูก ฮะ
ลองนะ
ไก่
เขียนกอไก่อยู่ใช่นะ
โรงเรียน
อยู่โรงเรียนไพ่บอกลูก
เจ้ากู
ชาวครูสอนเต้นอยู่บ่มันนี่ลูก
มันนี่เต้นมาหรอก
เป็ด
เต้นท่ายังมันนี่นะ
เนี่ยมันเลอะเลยฮะเลอะตัวทีบเลยฮะหัวยังไงมันถึงว่าหัวมันเหรอ
แกะ
ให้สบายแก้ลูก
แม่แกะ
เย่เจ๊
อ้าว
มันเลยจูเขียนนะพี่
ถ้าน้องพิงไหนบ่ได้เขียนแบบนี้หมุนไปเลย แล้วยังบูจักวาดเลยต้อง
แม่
อีกสักหน่อยก่อน กินไม่ได้นะสบาย <laughs> คืออึ้งคือเหนียวเท่
บีบมันได้ปะ
เมื่อยแกนะ
แก้นั่งในดอก หวานบ่ คือจะกรอกแท้
จะกบ
คือท้องน้องบิวแท้ <laughs> เดี๋ยวนั่งหน่อยก็พุงนะ
แกะ แม่แกะ
นั่นนะเอ้ยบิวแก้ได้น่ะแต่กินน้ำเอ้ยบิวพูด
อย่าให้เลย
นี่ แกะแกะนะ
นะ คือปวดได้จ้ะไม่ยังจะขี่เบิ้ง1 เดือนเนี่ยเบิ้งยังใกล้ไปใช่
ไอ้เพิ่นเอายังให้เด็กบ่
เอาฉีก
อ่ะสิกันนะ
ฉีกเรือออกมาพี่ ให้น้องใช้ลูก
ข้าวแกะน้อง
แล้วชมมันก็ต้องบิวดิ พิงโมกินน้ำเลยนะ บอกเพิ่นเฮ้ย
อะไร
<laughs>
เอา
จับดี
เอาไหมไม่ต้องเลยเอาไหมลูกเอาไหมตัวนี้น้ำโทรศัพท์เลย เอา
เอาไป
ไอไปหารถบิวเมื่อแล้วเราวะแม่บิวเมื่อแล้วเราวะบ่ตอนตัวมาน่ะตัวเห็นน้องดิ่นอยู่นอกบ่ดุ
เอา
น้องออกมาแล้วบ่
ใช่ไหม
อันนี้เส้น
เอา
เส้นนี้ลูกเส้นนี้เส้น
เพิ่นมันออกมาดิ่นอยู่นอกเลย
พี่หักได้มืออ่ะ
แม่บิวเมื่อแล้วเราวะ
ใช้วาดเองเลยบ่นี่นะ ปลาคืองามใช่ปลานะ
บ่เอาไหม
มีย่านะ เอามาชม <laughs> แล้วสั้นได้น้องผิงนะ
ตัวนี้วาดเอาเองได้บ่อันนี้ตัวนี้นะใช้เองเพิ่นว่าตัวนี้กะ
บอกแล้ว
มันเป็นมาแต่เพิ่น
แบบย่างแบบย่าง
แบบย่างให้เฮ็ดแบบนี้
พอแล้วจ้ะ
ปลาก็แบบนี้
นี่เอาเงิน
ข่อยเห็นคืองามแท้ว่าน้องดิวลี่แท้บ่วะ นี่ของเจ้าบ่รู้นี่กะแม่นบ่นี่กะ
แม่ ยา
เออเบิ่งในเบิ่งในมียังไงเนี่ยเปิดเบิ่งดีกว่า
มี
<laughs> จะจ่อเจ้านะ
จังบางไผ่มีบางไผ่มีบาง
เมืองไฟเพราะ
มีบางไผ่มีบางไผ่มีบางไผ่
อ๋อลายดีนี่ต้นไม้นะวาดต้นไม้นะอ๋อ
โอ้
มีบางตัวนี้
โอ้สิมันสิมีตัวแบบไปเฮาวาดเลยเนาะ
อืม
นี่
มันก็เฮียนเขียนไปนั่งกับมืออ่อนไปนั่นแล้วอ่ะ
เออหัดไปเรื่อยๆนะ
ดีอันยังดีบอกคือยังไงเขียนไม่ลูกใช้ปลาหมึกยังบ่ทันได้แล้วเลยค่ะ
มันจะเป็นแบบเดียว
อันวาดประมือมันได้กันดุ
บ้านตัวนี้ก็นี่
จะโดดไปเจิดไปเรื่อยๆ มึงในสีมันเพิ่นเอายังสียังเฮ็ดนั่นเบิ่งก่อน
เหลือ เหลือกัน
ถึกแล้วกินนี่นะ
จนวงกลมติ โอ้
เอ้าหากันดิ
สอน
คุณมีตัวนั้นเดืองเข้มอันสีส้มบ่ไป ส้มบ่อันสีส้ม เส้นเราตัวนี้ค่ะ
แต่ยินเขียน ไปแล้วตีบไปแล้วผู้ ขี่มักตะรุดคนเดียวเพิ่นเดี๋ยวก็แม่มานี่
อันน้องก็อยู่ในเรื่องพิซซ่านะ
แม่มาพี่แม่แล้วค่ะ
แม่
อืม
เอาไหมตัวชมพู
บ่แม่มันเข้ากันดุ
แม่เดี๋ยวแม่เดา
บ่นะสาวครู่สอนเต้นท่าอะไรลูกหลานมานี่ ฮะเต้นให้ป้าเบิ่งหน่อย ไว้
เนี่ย
เต้นให้ป้าเบิ่งหน่อยไว้
เอาไปเนี่ย
เนี่ยแกส่งไปเหี่ยวก่อน
เอาไปนี่
แล้ว
ไอ้
อายไผ
อายไผ
ป้าปิดกล่อง
เอ้ยอาย
ป้าก็อยู่ในประตูไปเยี่ยนอกผมไปไหมลูกผมตู้อยู่ขึ้นครัวหน่อย
พ่อไปนะแม่
ไปไปลูกไปไปถ้าได้จะเงียจะชงนะ
น้องพิงเชียร์รถพ่อกินเหงื่อแตกเลย
ไว้ลูก ไว้ละ
รถพ่อข้าขี้ตม ป้าป้าสู้ๆเหรอวะ
ไปไปจะพาไปไป ไปลูกไป
อ๋อบ่คักพี่นาง
อ่ะป้าจะปิดกล้องก่อนเลยเถอะเด้อ เด้อหนึ่งสองสาม
ปกติชอสีเย็นเย็นแทนมัน
โอ้น้องให้น้องแม่เฮียนแทนวะนี่
แม่เฮียนถือว่าหายาเลยเนาะ
แม่กับบุเป็นคือกันสบายไว้รถ
อยู่ โน่
อ่ะคาครีมติดหนี้เดือนหนึงเลย
ขอบคุณค่ะ
ถอนมา
ของเอื้ออะไรพิงของ
ค่ะค่ะติด
เออ
เอื้อ
ค่ะ
โอ้ยเห็นเออน้องลูกละ ไปแล้วเมื่อกี้นี่มาใส่กันอีกแล้วญาติกัน
เฮ้ย
ของเอ้ย
อันนี้ของเอ้ยมันต้องทอน
ทอนมา 300
อันนี้ของน้อง อันนี้ของน้องเลยอ่ะ
เอาเงินดึงคะแนนหนึ่งดึงมิกนี่ให้เพิ่นให้คุณหนูข่อยเอาตัวสีชมพูค่ะ
เออคนนี้ให้คักอันนี้เนาะ
เออ ทอนมาเป็นเงินกีบก็ได้ใช่ไหม
เมื่อกี้บอก
ได้เท่าไหร่
มันกี่บ่มีสิดอกร้อยหนึ่งนั่นสิดอก
บ่
เงินบาทได้ข่อยมีเงินบาทได้ข่อย
เอารถเงินบาทก็ได้ ยังอยากเงินขาดให้ แต่เงินขาดได้พอไว้
มันจะสิเป็นเบิดแล้ว ว่าเอื้อยอุตสาเอื้อยจังเอื้อยอุตสาบ่เมียว่าสมบัติ
แล้วไปไหน
เราเมื่อเพื่อนบุญมาแล้ว
มื้อนี้บ่ เรามาแวะบ่
แม่นเอามือกินนี่เมื่อบ่เดิง
แล้ว
4 โมงแล้ว
บ่ได้เนาะ
มาจากคน
บ่มีแล้ว
บ่มีแม่สองคน
พอฝนตกเนาะหมู่บ้านใส่บุญก็อาจสิมาบ่
เอามานอนพี่เลยแล้ววะ
อ๋อน้องผิงเห็นยังนะครุดนะลูก บ่เสียเงินใช่หัวนะ
จากแล้วกริกกริกไปกินแล้ว
ผู้รุดเขอพื้นผู้
เราเอาไปได้
แล้วมาแวะนี่บ่กี้นะ
เพิ่นเขียนมาให้คักแน่ได้ให้ใจเย็นๆน้องบิวตี้ใจเย็น โอเคโอเคโอเค ไป
จะเงินเก็บไปเด้อนี่เด้อ <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เออมาแล้วบาทนี้มาแล้ว
ใส่ส่งก่อนใส่ส่งก่อน
<laughs> มาแล้ว
แปะชิบ
แปะ
แปะปึ๊บ
ถ้ากอดกันได้ค่ะ
ได้กันปึ๊บ
กอดกันไปได้เออถ้ากางกระปั้นได้ค่ะกางกระปั้นให้ไปได้
กระปั้นนั่นสิไอ้ชิบะ
เฮ้ยกางกระปั้นนี่ดู <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วปลาลุง เสือกับแมวเสือกับแมวโบแมนว่าแมวก็มานี่เสือกับแมวเลยอย่าดึงผมน้องหล่ะอย่าเห็นน้องหล่ะ
ลูกบ่เห็นรสชาติ
<laughs> โอเคตอนนี้น้องพิงกินหวานลายเด้อมันนี่เด้อลูกเด้อ ไป
มาเลยนี่
ไปแล้วป้าลุงเลยตอนนี้น้องบิว
ร้องเพลง
น้องเพลง น้องเพลงอยากไปบุญน้ำไม่ตู้เลย เนาะ
ไปบุญไป
ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อสบายดี
ไปบุญน้อง